จ้าสวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเบิ่งพริกสวยๆงามๆดกๆกันเนาะจ้า มาดูบรรยากาศเก็บพริกกันเนาะจ้ามื้อนี้จ้างคนมาเก็บพริกนำเนาะจ้าเขาเจ้าก็จะเก็บทั้งเขียวทั้งแดงเนาะจ้ามื้อนี้ไปเบิ่งกันเลยจ้า
สวัสดีจ้า วันนี้ก็เก็บพริกค่ะ
นี่เก็บบักพริกเนาะจ้ะ เก็บสองข้างเลยเนาะจั่งได้เร็วๆ กะ ก็จะเก็บพริกไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือพริกพันธุ์ซูเปอร์ฮอตลูกผสมเนาะจ้ะ ดกดก มื้อนี้เก็บแดงเนาะจ้ะ ไอ้ที่สวนเฮาที่เฮาปลูกซูเปอร์ฮอตลูกผสมฝั่งนี้เนาะจ้ะ จะเป็นมีอยู่สองไร่เนาะ ไร่หนึ่งก็จะไว้เก็บ ไม่ใช่ ไอ้ครึ่งหนึ่งเนาะก็จะปล่อยเก็บเขียวเนาะจ้ะ และอีกครึ่งหนึ่งก็จะเก็บแดงเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้หม้องนี้เราปล่อยให้มันแดงเนาะจ้ะ ก็แล้วแต่ราคาเนาะจ้ะ ราคาแดงก็จะแพงกว่าเขียว แต่บางช่วงเขียวก็จะแพงกว่าแดงเนาะจ้ะ ก็เลยต้องแบ่ง นี่เลยจ้ะ แดงๆดกๆสวยๆเนาะจ้ะ
ฮ้อน อากาศร้อนร้อนเลย
บรรยากาศเก็บพริกก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ สำหรับคนที่สนใจอยากปลูกพริกเนาะ สำหรับคนที่ว่างงานหรือว่าเบื่อกับงานประจำเนาะจ้ะ เพราะว่าเมื่อก่อนสไตล์คนสวนก็เฮ็ดงานประจำอยู่เนาะจ้ะ ก็คือก็ได้เงินเดือนอยู่ประมาณหมื่นห้าถึงหมื่นเจ็ดถึงถึงสองหมื่นเป็นบางเดือนเนาะจ้ะ แต่ก็เริ่มเบื่อชีวิตที่ตื่นเช้ามาไปทำงาน ตอนแลงก็กลับมานอนเนาะ หยุดแค่วันอาทิตย์เนาะจ้ะ ก็เลยเริ่มเบื่อมาอยู่บ้านเฮาดีกว่าเนาะจ้ะ เพราะว่าอายุก็เริ่มมากแล้ว พ่อแม่เพิ่นก็เฒ่าก็แก่แล้วเนาะจ้ะ ก็มาอยู่กับบ้านของตัวเองเนาะ พอมาปลูกพริกจะได้รู้ว่าสนุกกับการปลูกพริกอาชีพอิสระเนาะจ้ะ อยากพักก็พัก อยากเฮ็ดก็เฮ็ด อยากทำก็ทำเนาะ อยากจ้างก็จ้าง บ่อยากจ้างก็เก็บเองเนาะจ้ะ ก็ได้อยู่มื้อละพันเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักเนาะจ้า ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขเนาะ แต่ขอให้เราปลูกพริกให้เป็นระบบเนาะจ้ะ จะได้เงินทุกเข้าทุกมื้อเนาะจ้ะ เพราะว่าที่สวนก็ปลูกอยู่หลายพันธุ์เนาะ ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะ พริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริกเคอเนาะ พริกเครือเนาะ อายุเพิ่นก็สี่เดือนถึงจะเก็บก็ปลูกเพิ่นก่อนเลยเนาะจ้ะ ก็แล้วก็ค่อยมาปลูกไอ้พันธุ์นี้เนาะ พันธุ์นี้จะเป็นซูเปอร์ฮอตลูกผสมเนาะจ้ะ พริกพันธุ์นี้จะเก้าสิบมื้อค่อยเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ จากหลังจากที่เราปลูกเนาะ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นพริกขี้หนูขาวเนาะจ้ะ อยู่สวนเราก็ปลูกคือกันเนาะจ้ะ ก็เลยต้องเริ่มปลูก หลายระดับมา พอพริกขี้หนูขาวนะ สี่สิบสี่วันก็เริ่มเก็บได้แล้วเนาะจ้ะ หลังจากที่เราเก็บพริกขี้หนูขาวเรียบร้อยแล้วเราก็มาเก็บฮอตเขียวเนาะจ้ะ พอเก็บฮอตเขียวเสร็จก็เก็บพริกแดงต่อเลยเนาะจ้ะ หลังจากเก็บพริกแดงแล้วก็เก็บพริกเขือหรือพริกกะเหรี่ยงเนาะจ้ะ แล้วเราก็จะได้เงินหมุนๆไปเรื่อยๆเนาะ บางเดือนนะ มีอยู่เดือนหนึ่งเนาะ ปีหนึ่งก็จะได้อยู่เดือนละเป็นแสนเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือการปลูกพริกอยู่สวนเราเนาะจ้ะ นี่บรรยากาศ คนมาเก็บซอยเนาะจ้า มื้อนี้ก็ จะได้พอได้ใช้อยู่เนาะจ้ะ มีส่ำนี้ก็ขายส่ำนี้แหละเนาะจ้านี่ อันบ่มีถุงใส่ ก็เลยได้ใส่กระสอบมื้อนี้ถุงหมดเนาะ ส่ำนี้แหละจ้า